ၶႅၵ်ႇ ၵူႈသိူဝ်ယိင်းလွၵ်ႇ ၸိူဝ်းၸၢႆးၵမ်ၼင်ႇ ဢၼ်ၽွမ်ႉဝီ။
ช่วงนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่ข่วงขันโตกครับ เราเริ่มการแสดงแล้วครับ จากชุมชนไทลื้อนะครับ บ้านแม่สายของเรานั่นเองนะครับ
ฟ้อนวี สิบสองปันนาค่ะเนาะ วันนี้ถ้าไปแผวยูนนานสิบสองปันนา มาแม่สายมางานปอยตี้นี่ก็ได้หันละค่ะ ขอเสียงปรบมือปันหื้อพ่องค่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่ให้ไปไหนนะ เราขอสัมภาษณ์นิดนึง
ค่ะ ขึ้นเมือตังเน้อค่ะปี้
ไปด้วยกันนะครับ น้องคำตาล
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะว่า เอ๊ะ เราเอามาจากที่ไหนหรือเปล่านะครับ เราจะขอสัมภาษณ์นะครับ ตัวแทน
ปี้นี้เอากำลื้อ เอากำไทยค่ะ
เอาน้องคำตาลเป็นลื้อนะครับ <laughs> เอาคำลื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยนิดนึงนะครับ
ถามปี้อีกนิดนึงค่ะเนาะ ครับ มาจากตี้ไหนค่ะปี้
อ๋อ ของข้อยอยู่หมู่บ้านเมืองแดงใต้ข้อย
เมืองแดงใต้นะครับ
ชมรมไทลื้อ
จากชมรมไทลื้อนะครับ
ใค่ฮู้ว่าการแสดงชุดนี้ไผเป๋นคนสอน
ใช่ครับ ใคร
ก็คิดเองกั๋นข้อย
คิดเองนะครับ
เพราะว่าเนื้อเพลงทำนองน่ะเนาะ มันเป๋นสิ่งตี้เฮาต้องฮักษาไว้ในทำนองและเนื้อเพลงก็ตึงบอกไว้อยู่ในโตนะเจ้า
โอ้โห เรียกว่า
พอแล้วค่ะ
ชัดเจน
ตี้เอาลายเลยนี่เหรอ ยินดีกันจองค่ะเนาะ
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ จากชมรมไทลื้อแม่สายครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ นี่การแสดงชุดแรกนะครับ หนึ่งชนเผ่าวันนี้
ค่ะ
เขาบอกว่าการแสดงเขามีเยอะมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เอามาหนึ่งชุดก่อน พรุ่งนี้มีอีก
มื้อก็มีค่ะ
วันต่อไปมีอีกนะครับ
ชุด เอาละค่ะ ปี้จายจำลอง
ครับ
ต้องอดว่าเจ๊านี้เฮาไปแอ่วสิบสองปันนาหัน